โอ้โห ทุกคนครับ วันนี้ Auto Pulse จะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดแทรกเตอร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการเกษตรยุคใหม่ ปี 2026 รุ่นนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะมันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่จาก LS Tractor ที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถแทรกเตอร์ระดับกลางทั่วโลก วันนี้เราจะไปเจาะลึกทุกจุดของ LS Tractor MT573C ตั้งแต่สมรรถนะของเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนการประหยัดน้ำมันความสบายภายในห้องโดยสารไปจนถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ยกระดับเหมือนอยู่ในรถยนต์ระดับพรีเมียม บอกเลยว่าวันนี้มีของเด็ดเยอะมาก อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก LS Tractor มากนักแบรนด์นี้มาจากเกาหลีใต้ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตแทรกเตอร์ระดับโลกที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเทคโนโลยี ความแม่นยำในการผลิตและคุณภาพของเครื่องจักรที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง โดยเฉพาะในตลาดอเมริกาและยุโรป LS Tractor เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงมาก และในปี 2026 พวกเขากลับมาอีกครั้งกับการเปิดตัว MT573C รุ่นใหม่ที่บอกเลยว่า แรงกว่าฉลาดกว่าและสบายกว่าเดิมทุกมิติ พูดถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อนตัวเครื่องถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและแข็งแรงขึ้น ตัวถังใช้วัสดุเหล็กคุณภาพสูงที่ทนแรงกระแทกได้ดี มีโครงสร้างแชสซีเสริมความแข็งแรง และระบบกันสั่นสะเทือนที่ช่วยให้ตัวเครื่องนิ่งแม้ขณะทำงานบนพื้นขรุขระ ด้านหน้าเป็นไฟเลดแบบใหม่ดีไซน์ทันสมัยให้แสงสว่างกว้างกว่าเดิม 40%ช่วยให้ทำงานกลางคืนได้อย่างมั่นใจมากขึ้น รวมถึงไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่บ่งบอกถึงความเป็นรุ่น 2026 อย่างแท้จริง หัวใจสำคัญของ LS Tractor MT573C คือเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 73 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ทรงพลังมากกว่า 220 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ระบบเทอร์โบชาร์เจอร์และระบบหัวฉีด common rail ทำให้การเผาไหม้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพสูงสุด แถมยังปล่อยมลพิษต่ำตามมาตรฐาน Tier 4 Final ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในอุตสาหกรรมแทรกเตอร์ยุคนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้ยังใช้เทคโนโลยีควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ECU ที่คอยตรวจจับอัตราการหมุนของเพลาขับ ความร้อนและแรงดันเพื่อปรับกำลังให้เหมาะสมกับสภาพงานจริงอัตโนมัติ เรียกได้ว่าฉลาดแบบสมบูรณ์แบบ ส่วนระบบส่งกำลังหรือ Transmission ของ MT573C เป็นแบบ Power Shuttle Transmission 12 เกียร์เดินหน้าและ 12 เกียร์ถอยหลังช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่ต้องสลับทิศทางบ่อยๆ เช่นการขนพืชผล การตัดหญ้า หรือการไถพื้นที่จำกัดระบบนี้ทำให้การขับขี่ลื่นไหลต่อเนื่อง และช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับลงได้มาก อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ที่ช่วยให้ MT573C ยึดเกาะพื้นได้ยอดเยี่ยมในทุกสภาพดิน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหรือทราย ด้านการประหยัดน้ำมันถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ ด้วยระบบหัวฉีดแบบ Common Rail ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้จ่ายเชื้อเพลิงอย่างแม่นยำตามภาระงานจริง LS Tractor เคลมว่ารุ่นนี้สามารถประหยัดน้ำมันได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง 15%ในการใช้งานจริงจากผู้ทดสอบหลายประเทศพบว่า MT573C สามารถทำงานต่อเนื่องได้กว่า 9-10 ชั่วโมงต่อการเติมน้ำมัน 1 ถัง ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับเครื่องที่มีพลังระดับนี้ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง LS Tractor MT 573C ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเน้น ความสบายในระหว่างทำงาน เบาะนั่งแบบลมกันสะเทือนอัตโนมัติช่วยซับแรงกระแทกจากพื้นขรุขระได้ดีเยี่ยม สามารถปรับระดับได้ตามน้ำหนักของผู้ขับ ข้างในมีระบบปรับอากาศเต็มรูปแบบพร้อมช่องลมรอบทิศทาง คอนโซลกลางเป็นแบบดิจิทัลครบชุดแสดงข้อมูลสำคัญอย่างรอบเครื่อง ความเร็วระดับน้ำมัน และอุณหภูมิเครื่องยนต์บนจอ LCD สีขนาดใหญ่ใช้งานง่ายมองเห็นชัดในทุกสภาพแสง และยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์รวมถึงช่องต่อ AUX เพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเพลง หรือสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย ในแง่ความปลอดภัย LS Tractor MT 573C ไม่ยอมน้อยหน้าใครเพราะมาพร้อมระบบเบรกไฮดรอลิกคู่ที่ตอบสนองไวและมั่นใจทุกจังหวะการหยุด ระบบล็อกเพลาขับ Differential Lock ช่วยให้รถไม่ลื่นไถลเมื่อต้องทำงานในพื้นที่ลาดชัน และยังติดตั้งโครงสร้างป้องกันการพลิกคว่ำแบบ ROPS Rollover Protection Structure ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถแทรกเตอร์ระดับสูงในปัจจุบัน ทำให้ผู้ขับปลอดภัยแม้ในกรณีเกิดเหตุไม่คาดคิด ท้ายที่สุด LS Tractor MT 573C ถือเป็นตัวแทนของความสมดุลระหว่าง พลังประสิทธิภาพและเทคโนโลยี อย่างแท้จริง เหมาะกับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการเครื่องมือที่ทำงานได้ครบทุกด้าน ทั้งประหยัดน้ำมันทนทานใช้งานง่าย และดูแลรักษาไม่ยุ่งยากสำหรับราคาจำหน่ายในปี 2026 คาดว่าจะอยู่ราว 1.2 ถึง 1.3 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริม และชุดติดตั้งในแต่ละประเทศ ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะ และคุณภาพที่ได้รับ และนี่คือรีวิวแบบจัดเต็มจาก Auto Pulse สำหรับ LS Tractor MT 573C รุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2026 ถ้าคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่มีทั้งแรง ทน และชาญฉลาด นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Pulse เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ เกี่ยวกับยานยนต์รุ่นต่อไปของเรา แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ